สวัสดีค่ะ เจ้าหญิงแคทเธอรีนแห่งเวลส์ พระชายาของเจ้าชายวิลเลียม รัชทายาทแห่งราชวงศ์อังกฤษ ออกมาเผยถึงอาการประชวรของพระองค์ ว่าทรงเข้ารับการรักษาด้วยเคมีบำบัดเชิงป้องกัน ภายหลังทรงผ่าตัดใหญ่ในช่องท้องเมื่อเดือนมกราคม และพบว่าพระองค์เป็นโรคมะเร็ง ในตอนแรกที่เจ้าหญิงเคทเข้ารับการรักษาพระอาการประชวรด้วยการผ่าตัดช่องท้อง สำนักพระราชวังเคนซิงตัน ระบุว่าพระองค์ต้องเข้ารับการผ่าตัด เนื่องจากมีอาการที่ไม่ได้ระบุรายละเอียด แต่ชี้ว่าไม่ใช่มะเร็ง ล่าสุดในวันที่ 22 มีนาคม เคทออกมาระบุผ่านข้อความในวิดีโอ ซึ่งพระองค์ดูไม่ผ่องใสนัก และเหนื่อยล้าว่าหลังการผ่าตัดและมีการตรวจสอบในเวลาต่อมา จึงพบมะเร็ง ทีมแพทย์แนะนำให้เข้ารับเคมีบำบัดเชิงป้องกัน และตอนนี้พระองค์ยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นของการรักษา แน่นอนว่ามันเป็นเรื่องที่น่าตกใจมาก และวิลเลียมกับฉันก็ทำทุกอย่างที่ทำได้เพื่อดำเนินการและจัดการเรื่องนี้เป็นการส่วนตัว เพื่อครอบครัวเล็กๆของเรา เคทกล่าว พร้อมกันนี้เจ้าหญิงเคทยังขอความเป็นส่วนตัวเกี่ยวกับอาการประชวรของพระองค์ โดยระบุว่าเธอกำลังใช้เวลาฟื้นตัวจากการผ่าตัดใหญ่เพื่อเริ่มการรักษา และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือต้องการใช้เวลาในการอธิบายทุกอย่างให้จอร์จ ชาร์ลอต และลุยส์เข้าใจด้วยวิธีที่เหมาะสมที่สุดสำหรับพวกเขา เพื่อให้พวกเขามั่นใจว่าเธอจะไม่เป็นอะไร อย่างที่บอกไปแล้ว ฉันสบายดีและแข็งแกร่งขึ้นทุกวัน โดยมุ่งความสนใจไปยังสิ่งที่จะช่วยรักษาตัวเอง ทั้งในด้านจิตใจ ร่างกาย และจิตวิญญาณ ฉันหวังว่าพวกคุณจะเข้าใจในฐานะครอบครัว ตอนนี้เราต้องการเวลา พื้นที่ และความเป็นส่วนตัว ขณะที่ฉันเข้ารับการรักษาจนเสร็จสมบูรณ์ เคทกล่าว เจ้าหญิงเคทกล่าวด้วยว่า งานทำให้พระองค์มีความสุขอย่างมากมาตลอด และพระองค์หวังว่าจะได้กลับมาอีกครั้ง เมื่อสามารถทำได้ แต่ตอนนี้พระองค์ต้องมุ่งเน้นไปที่การฟื้นฟูตัวเองอย่างเต็มที่ ขณะที่นายริชี ซูแน็ก นายกรัฐมนตรีอังกฤษ กล่าวผ่านแถลงการณ์ว่า เคทควรได้รับความเป็นส่วนตัว เพื่อมุ่งเน้นไปที่การรักษาตัว และอยู่กับครอบครัวของเธอ เจ้าหญิงแห่งเวลส์ทรงได้รับความรัก และการสนับสนุนจากคนทั้งประเทศ ในขณะที่พระองค์ยังคงเดินหน้าเพื่อฟื้นตัว วันนี้พระองค์ได้แสดงความกล้าหาญอย่างมาก เพราะในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาทรงถูกตรวจสอบอย่างเข้มข้น และได้รับการปฏิบัติอย่างไม่ยุติธรรม จากสื่อบางส่วนบนโลกและบนโซเชียลมีเดีย ซูแน็กระบุ ข่าวดังกล่าวถือเป็นปัญหาด้านสุขภาพครั้งใหญ่ล่าสุดสำหรับราชวงศ์อังกฤษ หลังจากที่ก่อนหน้านี้พระเจ้าชาลส์ที่ 3 ทรงเปิดเผยเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ว่าพระองค์ต้องเข้ารับการรักษาโรคมะเร็งเช่นกัน จนทำให้ต้องเลื่อนการปฏิบัติพระราชกรณียกิจในที่สาธารณะออกไป ด้านสำนักพระราชวังเคนซิงตัน ระบุว่าจะไม่ให้รายละเอียดเพิ่มเติมใดๆ เกี่ยวกับประเภทของมะเร็งที่พบ เนื่องจากเจ้าหญิงเคทมีสิทธิ์ที่จะรักษาความเป็นส่วนตัวในทางการแพทย์ โดยพระองค์อยู่ในเส้นทางของการฟื้นฟู และการทำเคมีบำบัดเชิงป้องกัน ซึ่งเริ่มขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์